อาการต่างๆเหล่านี้ค่ะมันบ่งบอกว่าในตัวมันร้อนมากนะคะในตัวร้อนคือเสียสมดุลคือธาตุไฟกำเริบนั่นเองเวลามันตีขึ้นมันจะพยายามถ่ายพิษออกตามตัวมันก็เลยมีอาการแบบไมเกรนไงเวลามันขึ้นบนมันก็จะปวดหัวออกขึ้นมาตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นกรดไหลย้อนจุกอกแพนิคเสียดที่หัวใจใจสั่นร้อนวูบวาบออกตามตัวปวดตามเนื้อตามตัวปวดแข้งปวดขามันไปเสียดที่กระดูกดังนั้นวิธีแก้ง่ายๆถ้ามีอาการแบบเนี้ยนะคะตัวร้อนให้เอายาเย็นแก้นะคะยาเย็นหาจากไหนพี่ไปหาใบเตยมายานางลางจืดใบบัวบกเนี่ยคือยาเย็นต้มหรือว่าใช้การปั่นแบบสดๆสมมุติพี่คั้นแล้วนะ แล้วก็ตักประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะเอาน้ำใส่แก้วยาวนะคะประมาณแก้วยาวธรรมดาที่เราทานเนี่ยวันละ 1-2 แก้วอันนี้จะแก้ร้อนในนะคะดึงสมดุลให้ความร้อนมันลดลงก่อนให้ตัวมันเย็นขึ้นพี่กินสักประมาณ 7-14 วัน ถ้า 7 วันพี่หายร้อนพี่ก็หยุดทานได้เลยถ้ายังไม่หายกินต่อไปอีก10 วัน 14 วันแค่นี้พอนะคะถ้ากินเยอะเกินไปตัวมันจะเย็นมันจะกลายเป็นเสียสมดุลอีกเนาะให้กินพอดีเพราะว่ามันเป็นยาเดี่ยวเนาะกรดไหลย้อนเหมือนกันให้ไปปรับเรื่องของการดื่มน้ำไม่ทานน้ำเยอะหลังอาหารกินอาหารที่ย่อยง่ายนะคะส่วนมากกรดไหลย้อนขึ้นเพราะว่าชอบกินน้ำเย็นหลังอาหารหรือว่าชอบกินพวกน้ำแข็งนมวัวมันจะทำให้ย่อยยากให้ไปลดอะไรพวกนี้ไมเกรนเนี่ยมันปวดหัวใช่ไหมลมมันตีขึ้นแสดงว่าหัวของพี่เนี่ยมันตึงมันแน่นพี่ต้องไปนวดนะคะนวดทั้งตัวเลยขอเดือนละ 1-2 ครั้งนะคะเพื่อคลายเส้นให้เส้นมันเปิดพอเส้นมันเปิดเส้นมันยืดหยุ่นแล้วกินภู่หลานเข้าไปทะลวงพิษเส้นเลือดเนี่ย มันจะคล้ายๆมันถูกทะลวงนะคะอาจจะมีหินปูนเกาะอยู่มีไขมันมีน้ำตาลมีก้อนเลือดก้อนอะไรเก่าๆฝังอยู่กินภู่หลานทะลวงทำให้เลือดไหลเวียนดีอาการลมพวกนี้ก็จะสงบ